สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าดำพามาทำกินนะคะ วันนี้ป้าดำจะมาแนะนำวิธีนึ่งข้าวเหนียวให้มีความ นุ่มอยู่ได้ทั้งวัน อย่างที่เวลาเราไปเที่ยวที่ไหนแล้วแต่ที่เรานึ่งข้าวเหนียวไปแล้วแบบ พอข้าวเหนียวคลายความร้อนแล้วมันจะแข็งใช่ไหมคะ วันนี้ป้าดำมาแนะนำวิธีที่ทำให้ข้าวเหนียวเรานิ่มอยู่ได้ทั้งวันค่ะ ก่อนอื่นก็นี่นะคะเกลือค่ะ ใช้เกลือประมาณสักครึ่งช้อนกาแฟนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ คนให้ละลายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะทำยังไงให้ข้าวเหนียวเรานิ่มอยู่ได้ทั้งวัน เดี๋ยวคอยให้ข้าวเหนียวป้าดำสุกก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าดำจะทำให้ดูค่ะ เดือดแล้ว อีกสักแป๊บนะคะ เดี๋ยวป้าดำจะทำให้ดูค่ะ ค่ะ เดี๋ยวป้าดำมา แนะนำวิธีทำก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำให้ดู คือเมื่อเรานึ่งข้าวเหนียวไปสักพักนึงแล้วเนี่ย คือช่วงที่เรากลับข้าวเหนียวครั้งแรกนะคะ เราก็เอาน้ำเกลือที่เราทำไว้เนี่ย ตักประมาณสักทัพพีหรือ2ทัพพีเนี่ยค่ะ โรยหน้าไปเลยค่ะ แล้วก็เราก็นวดนวดสักแป๊บนึงแล้วก็ทิ้งไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วพอเราทำแบบนี้2รอบนะคะ อีกรอบนึงก็คือพอกลับข้าวเหนียวอีก ด้านนึง แล้วก็พรมน้ำเกลือแบบนี้อีกรอบนึง คือน้ำเกลือที่เราทำเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้หมดนะคะ อยู่ที่ปริมาณข้าวเหนียวที่เรานึ่ง ค่ะ จะทำแบบนี้ประมาณ2รอบ เดี๋ยวป้าดำจะทำให้ดูนะคะว่าทำแบบไหน ตอนนี้ข้าวเหนียวเราก็ สุกด้านนึงแล้วนะคะ มาดูกันค่ะ กลับข้าวเหนียวก่อนนะคะ กลับข้าวเหนียวกันก่อนนะ ค่ะ นี่ค่ะน้ำเกลือที่เราทำไว้นะคะ พรมไปเลยค่ะ ข้าวเหนียวเราน้อยเราก็ไม่ต้องพรมน้ำเยอะนะคะ ไม่ต้องพรมน้ำเกลือเยอะ นี่ค่ะ ประมาณสัก2ทัพพีก่อน แล้วก็คนเลยนะคะ คนให้น้ำเกลือมันทั่วนะคะ นี่ค่ะ ปิดฝาทิ้งไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวอีกสักแป๊บเราค่อยมาทำแบบนี้อีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วเรามากลับข้าวเหนียวรอบที่2กันนะคะ เวลานี่ก็คงไม่เกิน10นาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็ดูว่าข้าวเหนียวเรามันกอดกันดีแล้วเหมือนเดิมเนี่ย เราก็กลับค่ะ ก็พรมไปอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าใครที่นึ่งข้าวเหนียวเยอะๆแล้วคนไม่ทั่วนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็พรมแค่ข้างหน้าไปก่อน เดี๋ยวข้างล่างเนี้ยเวลาเรากลับข้าวเหนียวขึ้นมาแล้วเราก็มาพรมใหม่ เขาก็จะถูกน้ำเกลือเหมือนเดิมแล้วค่ะ แต่ถ้านึ่งข้าวเหนียวน้อยๆอย่างนี้ก็สบายหน่อย นี่ค่ะ ถ้าใครนึ่งข้าวเหนียวเยอะนะคะ น้ำถ้วยนี้น้ำเกลือถ้วยนี้ก็ใช้หมดเลยนะคะ แต่ป้าดำนึ่งนิดเดียวเองก็แค่นี้ก็พอค่ะ ค่ะ ก็ปิดฝาไปสักแป๊บนะคะ ปิดฝาไว้อีกสักรอบหนึ่ง แค่นี้ค่ะ ไม่ยากนะคะ แต่ว่าข้าวเหนียวที่ออกมานุ่มอยู่ได้ทั้งวันเลยค่ะ ตอนนี้ข้าวเหนียวของเราก็ใกล้จะสุกแล้วนะคะ เตรียมภาชนะกันก่อน บ้านป้าดำไม่มีเรียกอะไรหวดนะคะ ไม่มีหวดเก็บข้าวเหนียว เอ้ยไม่ใช่สิคะเขาเรียกอะไรกระติบ บ้านป้าดำไม่มีกระติบนะคะ บ้านป้าดำ มีแต่แบบเนี้ย ป้าดำเขาจะใช้แบบเนี้ยกระมังรูกับใบตอง นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเอาข้าวเหนียวมาเทกันค่ะ สูตรของป้าดำนี่มันจำเป็นต้องเป็นข้าวเหนียว เขี้ยวงูหรือว่าอะไรนะคะ ก็ข้าวเหนียวตามพื้นบ้านเรานี่แหละค่ะ แต่สำคัญอยู่ที่ตรงน้ำเกลือเราที่เราพรมนี่แหละค่ะ นี่นะคะ ง่ายๆค่ะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ ป้าดำทำบ่อยค่ะ เพราะว่าแต่ไม่ได้จะกินข้าวเหนียวเป็นประจำนะคะ เป็น กินเฉพาะเวลาที่แบบมีแขกมาอะไรมาเงี้ยป้าดำจะนึ่งข้าวเหนียว รับรองแขกของป้าดำอะค่ะ ลองทำกันดูนะคะ